สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ วิชาดนตรีเราจะเรียนกันเรื่องจังหวะดนตรีค่ะ อย่างแรกนะคะที่เราจะต้องรู้ก็คือว่าจังหวะเนี่ยมันคืออะไรนะคะ เรามาดูความหมายของจังหวะกันเลยค่ะ จังหวะนะคะเป็นสิ่งที่ใช้ควบคุมความช้าความเร็วของบทเพลงค่ะ นอกจากนี้นะคะในการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราสามารถนำจังหวะเข้ามาในส่วนเกี่ยวข้องได้นะคะ จึงมีการนำเครื่องดนตรีนะคะมาใช้เป็นเครื่องกำหนดจังหวะนะคะ ที่ตัวอย่างนักเรียนจะเห็นได้ชัดนะคะ ก็อย่างเช่น การเดินสวนสนามนะคะ การเดินพาเหรดนะคะ ที่มีการตีกลองให้จังหวะนะคะ เพื่อความพร้อมเพรียงค่ะ หรือว่าการใช้สัญญาณนกหวีดนะคะของคุณครูนะคะ ในเวลานักเรียนเรียนวิชาลูกเสือนั่นเองค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ด้านซ้ายเป็นจังหวะกลองและด้านขวาเป็นจังหวะนกหวีดค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูลักษณะของดนตรีนะคะ แบ่งเป็น 3 ประเภทนะคะ คือจังหวะพื้นฐาน จังหวะกลอง และจังหวะฉิ่งค่ะ เรามาเริ่มที่จังหวะประเภทที่1นะคะ คือจังหวะพื้นฐานค่ะ จังหวะพื้นฐานเนี่ยนะคะ เกิดจากการที่แต่ละบุคคลเนี่ยกำหนดขึ้นมาเองค่ะ ก็เลยไม่พร้อมกันนะคะ เช่น จังหวะการเดิน จังหวะการหายใจนะคะ หรือว่าการนับต่างๆในใจเนี่ยนับเลขในใจอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะแบ่งไม่เท่ากัน แต่ถ้าหากว่าอยากให้พร้อมเพรียงกัน อยากให้เท่ากันเนี่ยนะคะ ก็จะต้องมากำหนดร่วมกันค่ะ ทำให้เกิดความพร้อมเพรียงกันได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ แบบที่2ค่ะ จังหวะประเภทที่2คือจังหวะฉิ่งนะคะ ฉิ่งเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทหนึ่งนะคะ เป็นเครื่องดนตรีไทย ใช้สำหรับกำกับจังหวะค่ะ มีหน้าที่ในการควบคุมความช้าความเร็วของทำนองเพลงนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นจังหวะประเภทที่3นะคะ เรียกว่าจังหวะกลองค่ะ กลองนะคะก็เป็นอีกเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะคะ ที่ใช้ในการควบคุมจังหวะนะคะ ทำให้ทำนองเพลงเนี่ยมีความคึกคักสนุกสนานเร้าใจนะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มสีสันให้กับเพลงให้น่าฟังยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ก็เป็นลักษณะของดนตรีทั้ง3ประเภทนะคะ ต่อมาเป็นคำถามท้ายบทให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ คำถามมีทั้งหมด3ข้อนะคะ ข้อที่1 ถามว่าจังหวะดนตรีแบ่งเป็นกี่ลักษณะและมีจังหวะประเภทใดบ้าง ข้อที่2 จังหวะสามัญมีลักษณะอย่างไร และข้อที่3 เครื่องดนตรีชนิดใดทำให้ทำนองเพลงมีความสนุกสนานเร้าใจนะคะ จากคลิปนะคะ ต้นคลิปเนี่ยนะคะ ที่คุณครูได้อธิบายไปแล้วนะคะ ถ้านักเรียนดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ นักเรียนจะตอบคำถามทั้ง3ข้อนี้ได้อย่างถูกต้องทุกข้อแน่นอนนะคะ นักเรียนจด คำถามนะคะ แล้วก็เขียนตอบลงในกระดาษหรือว่าในสมุดของนักเรียนได้เลยนะคะสำหรับหน่วยที่ 2 เรื่องจังหวะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ